ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID p a r s ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกดเกม p a r s และจำหน่าย ID p a r s แมปต่างๆเช่นแมป a n i m เ Adventure วนแมปบล็อกฟูและแมปคิงเลกาซี่ลิ้งอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับ r o b อทแ a a แอน i เมทไฟเ e อร์ซีเมเตนะครับวันนี้พีจะมาพูดถึงระบบอันติ a c t ที่ใส่เพิ่มได้อีก1นึ่งต๊1หนึ่อันนะครับเอ,อทีเป็นหนอะไรดีหนึ่งอันติแฟกแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นหินที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่อะไรนะครับวิธีการปลดล็อกง่ายๆเลยนะครับคือการลงหอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดอกมาน่นเองนะครับเวลามันดอกตอนนี้มันเหมือนจะยังไม่ขึ้นอะไรที่มันชัดเจนพอนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่า มันขึ้นอะไรหรือเปล่านะครับก็เวลามันขึ้นแล้วใครที่เห็นแบบตอนมันขึ้นก็ลองดูได้นะครับว่ามันเป็นคำอะไรก็ลองคอมเมนต์ทีนะครับเพราะว่าตอนที่พี่ลงพี่ดูอนเมไป้ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้สังเกตเลยว่ามันได้มาตอนไหนนั่นเองแต่ว่ามันขึ้นอะไรหรือเปล่าแต่จากที่ดูดเหมือนเหมือนจะเหมือนนะครับใช้คําว่าเหมือนจะไม่ขึ้นนะครับแต่วก ไม่จำกัดชั้นนะครับว่าต้องลงถึงชั้นนี้ชั้นนั้นเท่านั้นถึงจะปลดล็อกนะครับมันจะสุ่มนั่นเองนะครับแต่จากที่พี่ลองลงก็แนะนานะครับใครถึงลงถึงห้อง120ได้ก็จะดีนะครับทะลุ120เปสักน,นิดนึงก็ดีเพราะว่าพี่ลองลง120ห้องมันก็ลงมาวัน5-7รอบก็ได้แล้วนะครับจากที่ลงสตรีมไปเมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับก็คือได้เลยก็คือดังจากนั้นก็ได้เลยนะครับก็5-7รอบก็5-7ชั่วโมงอนะเนาะประมาณนั้นนะครับ อ่ส่วนตัวพี่แนะนำนะครับใครที่อยากลองลงดูนะครับสำหรับหอแต่แบบเอ้ยลงได้ไม่กี่ชั้นก็แนะนาให้ใส่ทีมดาเมจไปเลยไม่ต้องใส่ทีมดอกนะครับเดี๋ยวถ้าใครเจอห้องกองค่อยเปลี่ยนเป็นทีมดอกค่อยขำก็ได้น,นั่นเองอ่าวันนี้จะมาพูดถึงอร์ติแฟกซักนิดน,นึงว่าเอ้ยควรใส่อะไรดีนะครับก็พูด,พดถึงวิธีเปิดสองช่องแล้ววันนี้ก็จะมาแนะนําด้วยนะครับว่าหินอร์ติแฟกเนี่ยใส่อะไรดีครับเป็่พเชษแสลดิบคาฟอะไรก่อนดีแล้วก็อัพอะไรก่อนดีแล้วก็ระบบอร์ติแฟกทั้งหมดด้วยนั ผมพูดถึงอันติแฟกทั้งหมดก่อนนะครับอันติแฟกจะแบ่งทั้งหมดอยู่7อันนะครับอันแรกนะครับมันจะชื่อมันจะเป็นตามชื่อให้เราดูชื่อเอานะครับอันติแฟกเพราะออฟพัสดนะฮะพัสด์ตัวนี้ที่เป็นลูกกุญแจนะครับจะช่วยทําให้เราปลดดันทองได้เร็วมากขึ้นี่ยิ่งอัพขั้นไปยิ่งปลดดาวไปก็จะช่วยปลดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับสำหรับการปลดดาวนะครับหรือว่าอัพเลเวลเนี่ยมันจะมีเรวลแม็กของมันนะครับอ่ะนี่เยวจะเปิดห้ดูสักนิดหนึ่งนี่เห็นไหมมันจะมีคาว่า ถ้าใครกดแล้วนะครับมันจะขึ้นให้เราตกลงนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่มันก็จะมีบอกนะครับว่าต้องการจะแบบอภิจะเรียกเป็นเออ่รีเบิร์ตดีไหมเอาเป็นรีเบิร์ตก็ได้หรือไม่ก็รีบิตเบรกอันติแฟกนะครับง่ายๆเลยอ่ะก็คือปลดเลเวลอ่ะปลดเลเวลอันติแฟกนะครับมันจะรีไปถึงเวลมันจะรีไปเวล์หนึ่งนะครับหินที่ใช้อัพมันก็จะไม่กลับมาเนาะเราจะต้องอัพใหม่หมดเลยนั่นเองนะครับนี่แต่ว่าปลดมันจะปลดเลเวลรูปการรีเซ็ตของเราเนี่ยหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับก็หนึ ตอนนี้นะครับพี่มีหินเวลาเวฟเวอยู่นะครับถ้าพี่ปลดดาวไปเป็น5ดาวมันก็จะกลายแล้วก็อัพตันเนี่ยมันจะกลายเป็นเวฟสิบห้าอันนี้นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับการกดปุ่มปลดล็อกนะครับปลดล็อกเลเวลของอันติแฟกต์จะได้อย่างนี้แล้วกันน่าจะง่ายกว่านะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอันติแฟกต์อะไรบ้างนะครับก็จะมีเป็นอันติแฟกต์ออฟไทม์ก็คืออันติแฟกต์คูณเวลานั่นเองก็จะมีอันติแฟกต์อันติแฟกตเออลิมพันแล้วอันติแฟกต์ออฟฟอร์จูนนะครับก็คืออันตนนิแฟกต์รักน จะช่วยเพิ่มในการส่งหาดีไวในระดับหนึ่งนะครับถ้าดาวอัพตันรักน่าจะเพิ่มอยู่ที่เจ็ดจุดห้าประจำไม่ผิดนะต่อมาเป็นอันติแฟกออฟลิชเชตนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มคูณเงินนั่นเองเวลาเราถอดอันติแฟกต์แล้วใส่ใหม่จะต้องรอ1ชั่วโมงเนาะต่อมาเป็นอันติแฟกออฟมันมันติทูดมันติทูดนะฮะตัวนี้ก็คือใส่ตัวเพิ่มนะครับอัพสองดาวเวลห้าไม่ได้ใส่2อันจะใส่ได้ทั้งหมด5ตัวนะครับนี่เลยต่อมาเป็นอันติแฟกตออฟฮอร์ดิงฮอร์ดิงนะฮะตัวนี้ ก็จะช่วยในเรื่องของการคูณดอกนะครับอ่ะก็ถ้าใครใส่ช่องเดียวนะครับมี5ดาวแล้วก็เวทสิบเนี่ยคูณดอกอยู่ที่2.5น,นั่นเองนะครับแต่มาเป็นอันไอเฟลเตอดาเมจนะครับเดินเริ่มพันละอันไอแฟกเตอร์เมจนะครับอันไอแฟกเตอร์เมจจะช่วยเพิ่มดาเมจให้กับทีมนะครับเป็น DPC DPS ก็คือคูณดาเมจนะครับก็จะคูณดาเมจเพิ่มอีก2.5น,นั่นเองนะถ้าเป็น5ดาวเวทสิบน,นะครับบอกเลยว่าตึงมากๆนะครับประมาณนี้สําหรับเรื่องอันไอแฟลความสามารถของอนะัไอแฟลเนาะ อันดับแรกที่พี่จะแนะนำให้คับเป็นอันดับแรกและอัปดาวก็คือเจ้าอันดับออฟฮอดริงตัวนี้หรือว่าอันดับดรอปนั่นเองนะครับถามว่าหินพวกนี้จะหาได้จากไหนนะครับสำหรับหินการทำเนาะก่อนที่เราจะค้ามันก็จะมีชื่อบอกนะครับน่าจะมีชื่อบอกนะแล้วก็มีรีเควสหินที่มันต้องการอยู่ใต้ตรงนี้นะครับเป็นหินสีที่ต้องการเนาะหินพวกนี้จะมีวิธีการหาได้ทั้งหมด3วิธีนะครับมันจะมีสวิธีแหละแต่อีกวิธีหนึ่งน่าจะหาก็ได้ง่ายมากกว่าคือการเทคนะครับพี่จะขอพูดถึงการเทคก็คือวิธีีสสุดดทท้้าาาายเลยนะ่่ไไมามมารถมองนะ พิธีการเทรดก็คือเราจะต้องอาหาของเทรดเป็นแรกกับหินพวกนี้มานั่นเองเนาะประมาณนี้สำหรับการเทรดนะครับและอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นกีฟบนหัวเราแต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้หรือว่าพี่รับของไปหมดแล้วไม่รู้นะครับมันจะมีกีฟที่เป็นจากเลเวลตัวนี้นะครับเลเวลด้านซ้ายมือเห็นไหมเป็นยศสลางนี้นะครับนีเป็นยศของเราตรงเนี้ยแล้แงตรงนี้ก็จะมีหินให้เรานะครับวันละอันสองอัน3อันก็แล้วแต่ที่เราจะได้นะครับอ,อ่ะประมาณนี้นะสหรับวิธีที่2 วิธีที่สนะครับคือการลงดันนะครับลงดันก็คือหินเจียนตัวนี้นั่นเองเนาะไม่ว่าเราจะเปิดโลกไหนนะครับเราก็จะได้หินตัวนั้นเหมือนกันกันอีกนะครับต่อมาก็จะเป็นการไต่หอ่หอนะครับวิธีสุดท้ายเนาะก็คือการไต่หอนี่น,นะครับไต่หอตัวนี้ก็ถ้าใครใส่คุณดอบแล้วจเจอห้องดอบเนี่ยมันก็จะช่วยไม่ใช่ห้องดรอบสิห้องทองห้องกล่องนะครับมันก็จะดรอบเป็นหินพวกนี้มาด้วยนะครับวิธีการไต่หอเนี่ยจะได้เป็นวิธีที่เออจะได้เป็นวิธีที่คืออะไรบ้า จะเป็นวิธีที่ได้หินเยอะที่สุดตอนนี้นะครับถ้าไม่ใช่การเทรดนะนี่เลยครับประมาณนี้อย่างที่บอกเลยนะครับแนะนําให้ใส่เป็นหินดรอปมากที่สุดแล้วนะครับทําทีมหินดรอปมาก่อนเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนเวลาเราใส่อันติแฟกนะครับถ้าเราใส่2ช่องแล้วถอดช่องแรกเนี่ยอันติแฟกช่อง2เหมือนจะไม่ทํางานตอนนี้น่าจะบั็อกอยู่นะครับอันนี้พี่ไม่ชวนจริงแล้วก็ถ้าเราใส่อันติแฟกสองอันนะครับอันติแฟกจะสามารถแสดงผลได้แค่75%หรือว่าหายไป25%้เอนั่นเองนะครับนี่ และทุกคนเห็นเลยเราจะเห็นได้ว่าเวลาพี่คูณ1.25นะครับแล้วใส่มันอันเดียวมันจะคูณ1.7นั่นเองเห็นไหมหายไป25%นะในอนาคตไม่รู้จะเนิบไหมแต่ก็ต้องรอดูนะครับใส่ตัวนะครับจากจากได้3เอ้ยจากได้5ตัวนะครับเปตันนะก็จะเหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะครับประมาณนี้สําหรับเรื่องระบบอันติแฟกนะครับแล้วก็ส่วนตัวนะครับเปิดใครถามว่าเอ้ยพี่ผมทําทีมอะไรก่อนดีนะครับทีมที่พ่แนะนําให้ทําก็คือทีมดอกนั่นเองครับ ยิ่งเรามีทีมดอบเยอะนะครับเราก็จะได้ฟาร์มของได้มากขึ้นอีอันแต่ว่าฟาร์มของช่วยอะไรนะครับฟาร์มของได้มากขึ้นก็จะช่วยทุกๆอย่างเลยเพราะว่าของที่เราจะฟาร์มได้จากการใส่อันติแฟกต์ดอบหรือว่าใส่ทีมดอ,ดอบก็จะเป็นของในกระเป๋าแทบจะทั้งหมดเลยนะครับน่าจะทั้งหมดเลยนะเพราะว่าของพวกนี้ก็บางอันก็ต้องใช้บูททั้งหมดเลยอ,น,อนี้อ่ะน่าจะทั้งหมดเลยเนะี่ยของในกระเป๋าวพวกนี้ยกเว้นพวกตัวนะครับตัวก็มีผลเพราะว่า ทำได้ออชาาตัวนี้ก็จะมีผลกบดอบด้วยนั่นเองยิ่งเรามีดอกเยอะเราไปตีกล่องเราก็จะได้เห็นทาได้ออชาเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราใส่นเต็ปสองช่องแล้วถอดช่องหนึ่งเนี่ยอันอีกอันจะไม่ทํางานนะครับน่าจะเป็นอันอันที่สองนะครับอันที่สองน่าจะไม่ทํางานแต่ถ้าถอดแต่ถ้าถอดอันที่สองอันแรกก็น่าจะทํางานเหมือนปกติเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะใครที่ต้องใส่เกี่ยวอะไรกับแบบนี้อยากให้ทําอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยส่วนใครับ ซัพพอร์ตเรื่องของเกมฮาร์ดไหพี่แล้วพี่จะทำให้ดูนะครับสำหรับรูปทูโปลเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่มีแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครอยากให้พูดอะไรเกี่ยวกับอะไรแบบนี้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นปกตินะครับพี่อาจจะดูรีบพูดไปหน่อยแต่ก็อยากให้คลิปมันสั้นกระชับเข้าใจได้ใจความนะครับเข้าใจความคืออะไรปะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ